สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านญาณิศาผ้าไทยนะคะเช่นเคยค่ะเจอกันกับมินนะคะมีสินค้าสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะคะวันนี้มินเตรียมมาก็จะเป็นงานเสื้อนะคะแล้วก็จะเป็นงานเสื้อเข้ารูปนะคะถ้าไหนสนใจอยากจะรับสินค้าของคลิปนี้สามารถติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์ 0804696461 หรือว่าถ้าไหนที่สะดวก add ไลน์นะคะใช้เบอร์นี้ add ไลน์หรือ ID ไลน์ก็ขึ้นด้านบนให้เรียบร้อยแล้วสามารถ add ไลน์แล้วก็ทักทายได้เลยติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นของวันจันทร์ถึงวันเสาร์หลัง 5 โมงเย็นอาจจะไม่มีใครรับสายหรือว่าตอบไลน์นะคะเพราะว่าร้านปิดแล้วแล้วก็ร้านจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยค่ะพี่ๆเวลามิ้นมีไลฟ์สดหรือว่ามีลงคลิปนะคะจะได้มีการแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าลงคลิปทุกวันอยู่แล้วแล้วก็มีไลฟ์สดทุกวันพฤหัสช่วงเที่ยงถ้ากดติดตามไม่เป็นนะคะเดี๋ยวท้ายคลิปเนาะจะมีโลโก้เด้งขึ้นมาฝั่งทางนี้เลยเป็นวงกลมตัวยอผู้หญิงพื้นหลังสีส้มสามารถแตะตัวยอผู้หญิงได้เลยนะคะก็จะมีขึ้นคำว่าติดตามก็กดติดตามอีกทีหนึ่งนะคะจะได้เป็นการติดตามช่องเนาะเวลามิ้นลงคลิปจะได้มีการแจ้งเตือนด้วยนะคะใครที่อยากจะกดติดตามแล้วกดติดตามไม่เป็นเดี๋ยวรอตอนท้ายคลิปเนาะอย่างที่มิ้นแจ้งเลยจะมีโลโก้เด้งขึ้นมากดตรงนั้นก็ได้นะคะโอเคค่ะสำหรับไซส์วันนี้นะคะพี่ๆเป็นงานเสื้อเข้ารูปเนาะนะคะไซส์เสื้อก็อกจริง 34 แนะนำให้ลูกค้ารับ 34 ได้เลยนะคะอกเสื้อจะอยู่ที่ 35 เอวเสื้อจะอยู่ที่ 30 ค่ะอก 36 อกเสื้อ 37 เอว 32 อก 38 อกเสื้อ 39 เอว 34 อก 40 อกเสื้อ 41 เอวจะอยู่ที่ 36 ค่ะอก 42 อกเสื้อ 43 เอวจะอยู่ที่ 38 นะคะอก 44 อกเสื้อ 45 เอวก็จะอยู่ที่ 40 ค่ะแล้วก็จะมีอก 46 อกเสื้อ 47 เอวจะอยู่ที่ 42 ที่ร้านจะเผื่อไซส์ให้แล้วแนะนำลูกค้ารับตามอกจริงได้เลยค่ะเพราะว่าตัวเสื้อจะเผื่อให้ในตัวแต่นอกจากว่าส่วนตัวค่ะลูกค้าชอบแบบใส่หลวมใส่สบายนะคะก็สามารถเพิ่มไซส์ได้1ไซส์จากรอบอกจริงนะคะไม่มั่นใจเรื่องไซส์สอบถามก่อนจะรับได้เลยนะคะเดี๋ยวมินจะแนะนำให้เนาะนะคะเดี๋ยวเริ่มเลยค่ะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ มาที่ตัวแรกคือตัวในหุ่นเลยพี่ๆคือสวยมากเป็นงานเข้ามาใหม่วันนี้คือคลิปงานเสื้อเข้าใหม่เพียบเลยนะคะตัวนี้นะคะถ้าไหนสนใจอยากจะรับนะคะพี่ๆรหัสมม้า14จะเป็นงานสีเขียวชาเขียวหรือว่าจะเป็นเขียวอมเทาๆนิดนึงพี่ๆใส่ขับผิวนะคะแล้วก็ใส่แบบสีสวยมากๆงานผ้าฝ้ายตัวนี้จะเป็นงานผ้าฝ้ายชินไหมนะคะตัดมาเป็นงานคอหยักค่ะเย็บยากมากนะคอหยักเพราะว่าเราจะเย็บให้โค้งมนสวยๆเนี่ยพี่ๆขายากมากๆเลยนะคะแล้วก็บวกกับว่าเขาจะต้องเย็บแบบกลับด้านด้วยนะเพราะว่าการที่เราเย็บเนาะเย็บโค้งเนี้ยค่ะเราจะมีการขลิบแล้วก็กลับด้านมาเพื่อที่จะเย็บกันเหลื่อมนะคะพี่ๆเป็นงานคอหยักกระดุมป้ายด้วยค่ะใช้แบบว่าสาบแผ่นใหญ่ นะคะเพราะว่างานกระดุมป้ายเนี่ยจะต้องใช้สาบแผ่นใหญ่ปกติอยู่แล้วนะคะพี่ๆแล้วก็กระดุมนะคะเราทำเป็นดอกฝ้ายให้ด้วยค่ะเป็นงาน handmade เลยนะตรงนี้จะมีกระดุมแท็บ1อันนะคะพี่ๆขาแขนนะคะพี่ๆเคยทำมาเหมือนกันรุ่นนี้แต่ว่าทำเป็นแขนกระบอกรอบนี้ทำเป็นงานแขนกระดิ่งแขนคุณนายมาให้เพิ่มความยาวแบบความกว้างแขนให้ด้วยนะคะไหล่จะทำเป็นไหล่เรียบค่ะสีนี้ท่านไหนที่ยังไม่เคยรับและอยากจะรับเนาะหรือใครที่เคยรับไปแล้วแต่อยากจะได้ทรงอื่นเพิ่มเติมมารับทรงนี้ได้เลยรหัสมม้า14นะคะมีไซส์34 36 38 40 42ราคาอยู่ที่620 บาทตัวนี้จัดโปรให้นะคะพี่ๆค่ะเพราะว่าค่าแรงมาสูงมากบวกกับว่าใช้ผ้าเยอะตรงช่วงแขนนะคะเพราะว่าเขาจะทำเป็นแขนบานแบบนี้เนาะเลยใช้ผ้าเยอะหน่อยบวกกับกระดุมป้ายแล้วก็งาน handmade ตัวกระดุมตุ้งติ้งตัวกระดุมดอกฝ้ายด้วยค่ะค่าแรงมาสูงมากแต่มิ้นจัดโปรให้นะ34ถึง42ราคา620 บาทส่วนไซส์44กับไซส์46รุ่นนี้มีถึง46ให้เลย44กับ46มิ้นให้ราคา670 บาทเท่านั้นโอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทใครจะรับตัวนี้สามารถแจ้งรหัสเข้ามาได้เลยมม้า14ตามด้วยไซส์ที่ต้องการจะโทรก็ได้หรือจะ add ไลน์แล้วก็ส่งเข้าแชททางไลน์ได้เลยว่าจะรับไซส์นี้นะคะมินจะได้เก็บสินค้าไว้ให้เลยมาไม่เยอะนะคะพี่ๆใครอยากจะรับรีบเลย34ถึง42 620อก44 46 670 บาทมม้า14ค่ะใครจะรับพิมพ์มานะคะ สีถัดไปค่ะสีขาวนี่เลยใครที่ยังแบบว่าเอาสีขาวไว้ใส่ทำบุญนะพี่ๆค่ะตัวนี้มม้า15สีขาวใส่ทำบุญได้เลยมม้า15ค่ะสวยมากๆแม่คะเสียงหายมม้า15นะคะสวยมากๆเลยค่ะ34 36 38 40 42ราคา620นะคะแล้วก็อก44 46ราคา670 บาทนะคะตัวสีขาวเนี่ยจะได้เป็นงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่นะคะมม้า15ค่ะ34ถึง42 620อก44 46ราคา670 บาทนะคะโอนส่งฟรีไปทางบวกเพิ่ม50ทรงเดียวกันนะคะพี่ๆค่ะกับตัวเมื่อกี้เลยนะเป็นงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่นะคะมม้า15นะคะพี่ๆอัปเดตนิดนึงนะคะตัวนี้มีไซส์34เผื่อใครอยากจะรับเนาะทำมาเป็นทรงเดียวกันค่ะแต่ว่าแขนจะเป็นแขนกระบอก3ส่วนแล้วก็ผ่าท้องแขนไหล่จะเป็นไหล่เรียบเหมือนกันตัวนี้ขอไซส์34 1ท่านมินให้ราคา400เป็นงานเข็นมือทอมือเลยก็คือมีแค่ไซส์เดียวนะใครที่ใส่ได้อยากจะรับไปใส่รับเลยไซส์34ราคา400 บาทรหัสมม้า13เป็นงานเข็นมือทอมือด้วยค่ะเป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่เข็นมือสอดหลองนะคะจะเป็นสีเหมือนกับสีเปลือกไข่หลองข้ามมม้า13ค่ะ34ราคา400 บาทได้ท่านเดียวนะคะติดต่อก่อนก็คือทันนะพี่ๆเพราะว่ามีตัวเดียวตัวนี้เหมือนกันค่ะพี่ๆค่ะตัวนี้ให้ราคา 690 690 บาทเข็นมือนะคะพี่ๆค่ะเข็นมือลายมัดหมี่ตัวนี้จะทอลายเชิงนะคะสีฟ้าครามค่ะ จะเป็นสีฟ้าครามนะคะมม้า12นะ มม้า12 690 บาทขออกจริง40มม้า12ราคา690ค่ะไซส์40นะคะเป็นงานทอมือค่ะ เป็นงานเข็นมือทอมืองานฝ้ายธรรมชาติ ตัวนี้มม้า11ราคาเท่ากันค่ะมม้า11ไซส์38มม้า11ไซส์38ค่ะลายเชิงเหมือนกันนะ690แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีตัวกระดุมดอกฝ้ายนะคะเป็นงานผ้าฝ้ายธรรมชาติค่ะ690มม้า11ไซส์38มม้า11ไซส์38 690นะคะสีขาว ลายเชิงค่ะใครชอบตัวนี้ก็รับได้690 บาทเท่านั้น ตัวนี้งานเข้าใหม่จอจานผอพึ่ง6ค่ะพี่ๆจอจานผอพึ่ง6จะเป็นขาว off-white คอเต่าเจาะคอผีเสื้อแต่ว่าปกติงานคอเจาะผีเสื้อเนี่ยเขาจะมีเจาะทั้งสองฝั่งฝั่งละ3รูเนาะแต่ว่าตัวนี้นะคะเราเจาะแค่ฝั่งเดียวนะคะพี่ๆ3รูแบบนี้เลยนี่ค่ะแขนกระบอกจีบไหล่มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากอยากจะได้รุ่นนี้ที่เป็นแบบสีขาวนะคะใครที่อยากจะรับเตรียมเลยนะมี34 36 38 40 42มาไม่เยอะนะคะมีทั้งหมดคือจะมีแค่ถึง42เท่านั้นไม่มี44 46ไซส์พิเศษไม่เข้า490 บาทโอนส่งฟรีไปทางบวกเพิ่ม50เหมือนเดิมจอจานผอพึ่ง6ค่ะ34ถึง42รีบเลยค่ะมีไม่เยอะ490นะคอเต่าเจาะผีเสื้อเหมือนกันแต่เจาะฝั่งซ้าย3รูค่ะแขนกระบอกจีบไหล่นะคะขาวออฟไว้นะอ่ะซับกาวเรียบร้อยแล้ว อ่ะอัปเดตสีม่วงจอจานผอพึ่ง5ค่ะจอจานผอพึ่ง5นะนี่เลยตัวนี้สีม่วงยังมี34 36แล้วก็40ค่ะ34 36 40นะคะตัวนี้490จอจานผอพึ่ง5ค่ะ จอจานผอพึ่ง5นะ34 36 40ราคา490ค่ะตัวม่วงตัวนี้จะเป็นงานผ้าฝ้าย ชินไม สีชมพูนี่เลยจอจานผอพึ่ง4 38กับ40จอจานผอพึ่ง4 38กับ40ค่ะ ตัวนี้490นะคะเป็นงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่สีชมพูบานเย็นค่ะสีสวยใส่ขับผิวแน่นอนนะคะตัวนี้จอจานผอพึ่ง4 38กับ40นะคะตัวละ490 บาทค่ะสวยมากใครจะรับนะรับได้เลยคอเจาะคือเจาะรูไม่กว้างนะคะพี่ๆแล้วก็ไม่ได้ทำแบบลึกลงมาด้วยค่ะไม่โป๊นะคะสามารถใส่ได้ ตัวถัดไปตัวที่มิ้นใส่เลยสวยมาก ตัวที่แม่ค้าใส่นะพี่ๆรุ่นนี้เป็นแบบว่าคอลเลกชันใหม่เลย ก่อนหน้านี้เข้ามามีสีแดงเนาะนะคะ สีแดงก็ยังมีเดี๋ยวมิ้นอัปเดตให้ แล้วก็มีสีเพิ่มเติมด้วย และมีลายมัดหมี่ตัวนี้ รอบก่อนรู้สึกว่าลายเนี้ยมิ้นทำมาเป็นคู่กับสีม่วงที่เป็นงานคอปาดแขนต่อจีบทวิตเนาะมีลูกค้าถามเข้ามาเยอะมาก เพราะว่าบางไซส์ก็คือหมดไปแล้ว ใครที่รุ่นนั้นไม่ได้ อยากจะได้สีนั้นลายนั้น มารับทรงนี้ก็ได้ค่ะพี่ๆเนื้อผ้าเดียวกันนะ แล้วก็วางลายสวยด้วย นี่ค่ะ มีแต่งโบ handmade นะคะ แล้วก็ตัวนี้ชายโค้งนะคะ เก็บหน้าท้องได้ดีเหมือนกัน ตัวนี้รหัสคือบอใบไม้งองู3บอใบไม้งองู3ค่ะ นี่เลย ราคา 650 บาท ได้ราคาดีมาก 650 ตัวนี้มีไซส์ 34 36 38 40 42 แล้วก็ 44 ตัวนี้ไซส์พิเศษไม่บวกเพิ่ม ให้ราคาเท่ากันจัดโปรเลย บอใบไม้งองู3 34 36 38 40 42 แล้วก็ 44 ตัวนี้ 650 บาทนะคะ แขนกระบอกจีบไหล่เล็กน้อยผ่าท้องแขนให้นะคะ สวยมากชมพูแล้วก็ด้านหลังเนี่ย ด้วยความที่เขาเป็นลายมัดหมี่ตรงของลายมัดหมี่ตรงพื้นนะคะจะออกน้ำตาลแดงนะคะ สวยมากพี่ๆแล้วผ้าจะผิวนิ่มและทิ้งตัว ลายในตัวเป็นลายราชวัตรนะคะบง3 34ถึง44 เลย 650 บาทเท่านั้น ตัวถัดไปบง2สีน้ำตาลพี่ๆค่ะสวยมาก นานๆทีจะมีน้ำตาลแบบนี้เข้ามานะ สีมาใหม่ สีน้ำตาลตัวนี้เลยค่ะ ทรงเดียวกันกับที่มิ้นใส่แขนกระบอกจีบไหล่ ตัวนี้ได้เป็นงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่นะคะพี่ๆสำหรับสีน้ำตาลตัวนี้ได้เป็นงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่นะคะ สวยมาก ถ้าไหนสนใจบอใบไม้งองู2บอใบไม้งองู2มาน้อยมากใส่ละ1ท่านเท่านั้น34 36 38 40 42 แล้วก็ 44บง2นะคะ550 บาทบง2ราคา550 บาทนะคะ เป็นงานผ้าฝ้ายเยื่อไผ่ทรงน่ารักมากพี่ๆ ใส่ได้บ่อยแน่นอนนะคะ แขนกระบอกจีบไหล่ผ่าท้องแขนขยับแขนสะดวกสบายด้วยบง2 34ถึง44 ให้ราคา 550 สีแดง แดงมะเหมี่ยวพี่ๆขาแดงมะเหมี่ยวนี่เลย แดงมะเหมี่ยวบอใบไม้งองู1ค่ะ แดงมะเหมี่ยวบอใบไม้งองู1มี38กับ42ที่พร้อมส่ง ตัวละ550นะคะ แดงมะเหมี่ยวก็สวย เป็นงานผ้าฝ้ายชินไมนะคะ ตัวนี้งานแบบว่าเป็น handmade เลยนะ โบเนี่ยเป็น handmade เลยค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ ดีไซน์คือจะทำเหมือนเป็นงานกระดุมหน้าเนาะ แต่ว่าไม่ใช่กระดุมหน้า จะเป็นงานซิปหลังค่ะ ดีไซน์เก๋มากเลย แล้วก็ชายโครงด้วยค่ะแบบนี้นะคะ น่ารัก มีแต่งโบ แขนกระบอกคอนะ เป็นคอปาดไม่กว้างมากค่ะ ประมาณที่มิ้นใส่เลยนะคะ ถ้าไหนสนใจบง1 38 กับ 42 ตัวนี้ 550 บาทนะคะ เดี๋ยวขอแถมงานกางเกงที่มิ้นใส่กับที่หุ่นใส่นิดนึง ใครที่อยากจะรับเป็นเซตในหุ่นสวยมากเซตเขียวแบบนี้พี่ๆขาจับเป็นเซตได้เลยนะคะเนื้อผ้าฝ้ายเหมือนกันเนาะแต่ว่าด้วยความที่งานกางเกงเนี่ยจะมีความแบบผิวกว่าเล็กน้อยนะคะก็จะเป็นงานผ้าฝ้าย25ตะกอลายมัดหมี่นะคะส่วนเสื้อจะเป็นสีพื้นสีเขียวเขียวชาเขียวนะคะสามารถจับแมทได้ใครที่อยากจะรับเซตนี้นะงานเสื้อยกไปแล้วเนาะเตรียมจดรหัสไว้นะคะแล้วก็งานกางเกงรหัสคือ BN27 ค่ะนี่เลยค่ะคุณนาย BN27 นะคะจะเป็นเขียวๆอมเทาแต่ว่าสามารถจับแมทกับสีอื่นก็ได้นะไม่จำเป็นว่าต้องเขียวอย่างเดียวจะเป็นเทาก็ได้นะคะพี่ๆจะเป็นสีขาวสีครีมนะคะสีเขียวอ่ะตัวนี้ก็ใส่ได้นะคะรหัสคือ BN27 นะคะ790มีรอบเอวค่ะ28 30 32 34เป็นขาคุณนายยาว36 37นิ้วนะคะนี่เลย เป็นงานลายมัดหมี่ค่ะลายในตัวจะเป็นลายราชวัตร BN27 นะคะ28 30 32 34 790 บาท BN27 ค่ะเผื่อใครอยากรับแบบเป็นเซ็ตเนาะส่วนตัวที่แม่ค้าใส่ เป็นงานขาตรง ที่มิ้นใส่จะเป็นงานขากระบอกตรงค่ะพี่ๆ EN26 เมื่อกี้ BN นะ B boy นะคะตัวเมื่อกี้ B boy นะแต่ว่าตัวนี้รหัส E ค่ะ E นะคะ EN26 ค่ะ EN26 เป็นงานผ้าราชวัตรผิวๆเลยสีขาวขาวออฟไวท์นะคะพี่ๆไม่ต้องห่วงนะคือบางท่านจะกลัวว่าใส่แล้วจะโป๊ไหมเพราะว่าด้วยความที่เป็นสีขาวผ้าบางไหมไม่บางและไม่หนาจนเกินไปสามารถใส่ได้นะคะพี่ๆตัวนี้ตัดมาเป็นงานขากระบอกตรงมีรอบเอว28 34แล้วก็36ตัวนี้ราคา790ผ้าผิวมากตัดเป็นขากระบอกตรงนะคะ EN26 28 34 36ค่ะตัวนี้เลยใครอยากจะรับตัวละ790 บาทเท่านั้นนะคะ ที่ร้านมีทั้งแบบโอนนะคะแล้วก็ปลายทางถ้าลูกค้าสะดวกโอนเนี่ยทางร้านส่งให้ฟรีแต่ว่าถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าบริการบวกเพิ่ม50 บาทนะคะสั่งซื้อง่ายๆเนาะเพียงแค่จดรหัสตัวที่ชอบนะคะแล้วก็โทรได้เลยรหัสสำคัญมากค่ะพี่ๆเพราะว่าการที่จะส่งถูกตัวแบบว่าถูกตัวที่พี่ต้องการเลยพี่ๆต้องมีรหัสแจ้งเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมีรหัสให้จะได้แบบว่าส่งตัวที่พี่ต้องการเลยเพราะบางทีเนี่ยแจ้งมาว่าแค่มัดหมี่ชมพูอ่ะมัดหมี่ชมพูมินอาจจะมีหลายทรงเนี้ยค่ะเผื่อแบบว่า อาจจะไม่มั่นใจเรื่องทรงด้วยเวลาส่งไปอาจจะผิดพลาดได้อย่างนี้นะคะพี่ๆหรือว่าชอบเสื้อเขียวแต่ว่าเป็นเขียวแบบทรงแขนยาวแขนสามส่วน เขียวแขนยาวมินก็มีทั้งเขียวก้านมะลิแล้วก็เขียวแบบเหมือนในหุ่นเนี้ยค่ะเดี๋ยวจะส่งผิดพลาดกันก็เลยให้แจ้งรหัสได้เลยรหัสสำคัญมากนะคะไม่มั่นใจเรื่องไซส์สอบถามก่อนรับได้เลยเบอร์ด้านบน ID ไลน์ด้านบนติดต่อได้ตลอดทั้งวันค่ะสำหรับคลิปนี้ยกครบเรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ